สักครั้งในชีวิต จุดธูป36 ดอกปักกลางแจ้ง ขอขมาที่เคยสาบานบนบานไว้ รู้กันหรือไม่ คนเรานั้นล้วนเกิดมาหลากหลายภพชาติแล้ว แต่ละคนนั้นมีเจ้ากรรมนายเวรที่แตกต่างกันออกไป จึงควรสวดเพื่อขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวร ทั้งอดีตชาติที่ผ่านมาและปัจจุบันชาติ หรือสิ่งใดที่เคยล่วงเกินแก่เทวดา 16 ชั้นฟ้า หรือ 15 ชั้นดินก็ตาม สิ่งใดที่เคยกล่าวคำสาบาน หรือบนบานไว้ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แล้วลืมที่จะแก้ไข รวมถึงสิ่งที่มองไม่เห็นทั้งหลาย การสวดขอขมากรรมนี้ ไม่ใช่การลดกรรมแต่อย่างใด แต่เป็นการขอขมาลาโทษ ต่อสิ่งที่ล่วงเกินมาทุกภพทุกชาติ โดยที่เราไม่ทันรู้ตัว หรือไม่ทันได้ตั้งใจ เพื่อให้สิ่งที่เรามองไม่เห็น อโหสิกรรมให้แก่เรา ต่อไปนี้เป็นคำขอขมา และอธิษฐานจิตสำหรับอธิษฐานต่อหน้าพระพุทธรูป ขอแนะนำจะได้ไม่งง ฟังให้เข้าใจก่อนทำ ไม่จำเป็นต้องไปวัดพระแก้ว ที่ไหนก็ทำได้ ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก และทำก่อนเวลา 12 นาฬิกา หรือก่อนเที่ยงวัน เฝ้ารอจนธูปดับ หากธูปติดลุกเป็นไฟ ถือว่าไม่ผ่าน หลัง 6 เดือนไปค่อยทำใหม่ โดยจุดธูป 36 ดอก หมายถึงไตรภูมิทั้ง 36 ชั้น ประกอบด้วย 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน อบายภูมิ 4 มนุษย์โลก 1 รวมทั้งหมด 36 ชั้น ทุกชั้นภูมิจะได้รับทราบอย่างทั่วถึง เตรียมดอกบัว1 กำ ไหว้พระแก้วมรกต หลังทำพิธีนี้ด้านนอกแล้ว หากไม่ได้ไปวัดพระแก้ว ให้ระลึกถึงเอา ดอกบัวหรือดอกไม้เมื่อทำเสร็จ ถวายแก่ศาลหรือพระบูชาในบ้านเลยค่ะ และกล่าว นะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปะราทัง ขมัทเมพันเตอุกาสะ ทวารัตเยนะ กะตังสัพพังอปะราทัง ขมัทเมพันเตอุกาสะ ขมามิพันเต หากข้าพเจ้าบอกชื่อตัวเองค่ะ จงใจหรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกายวาจาใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของใดติดตัวตามมา ขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐานคำสาบาน ที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระ ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละลาภ ยศสุขสรรเสริญ สติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มาลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทิน ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญา คำสาบาน คำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวง หากข้าพเจ้าหมดอายุแล้ว ข้าพเจ้าจะขออยู่ต่อเพื่อสร้างบารมี หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาตพยาบาท และคำสาปแช่งในทุกภพทุกชาติ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ขอให้พ้นนรกภูมิ และเมื่อชีวิตขัดสน ทำมาหากินก็ไม่ขึ้น ให้จุดธูป16 ดอกไหว้ตาม สำหรับใครที่มีชีวิตที่ย่ำแย่ในช่วงนี้ รู้สึกว่าทำมาหากินก็ไม่ขึ้น ทำอะไรก็ลำบาก แนะนำให้จุดธูปกลางแจ้ง 16 ดอก แล้วท่องนะโม3จบ ตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ อัญเชิญครูบาอาจารย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดาเทวดาฟ้าดิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า พบเจอแต่ความดีความชอบ พ่อซื้อแม่ซื้อในทุกชาติ และเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ ทั้งหลายใน 19 ชั้นฟ้า 16 พรหมา 15 ชั้นดิน 14 ภูมิบาดาล 21 ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าอาศัยและยืนอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร และเจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทุกชาติภพ ที่เคยผูกพันกันมาในอดีตให้มารับรู้รับฟัง การขอขมา และขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกัน ในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ และก็ให้เอ่ยว่า ข้าพเจ้าชื่อ นามสกุล ขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้ หรือไม่ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรต่อข้าพเจ้าอีกต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไปด้วยเถิด อานุภาพพระบารมี แห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และด้วยบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้า และองค์มหาเทพโปรดเมตตา และประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทางและแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม และให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้า จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้มีโชคมีลาภ มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บ เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรม อยู่ในศีลในธรรมเข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 พร้อมด้วยตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วเอ่ยคาถาว่า ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานังสุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติ และเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ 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 พระคาถาพญายมประชุมกับพระอินทร์ พระพรหม ให้มีคาถานี้ไว้ช่วยให้คนรอดพ้นจากความทุกข์ยาก ลำบาก และภัยพิบัติทั้งปวง การอโหสิกรรมเปลี่ยนชีวิตได้จริง ผลกรรมจะเป็นอุปสรรคของชีวิต ทำให้ชีวิตเจอแต่เรื่องร้ายๆ ผลกรรมจะเป็นอุปสรรคของชีวิต ทำให้ชีวิตเจอแต่เรื่องร้ายๆ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จมีแต่ล้มเหลว การอโหสิกรรมเปลี่ยนชีวิตได้จริง อำนาจของกรรมนั้นยิ่งใหญ่ ไม่มีใครเก่งหรือใหญ่กว่ากรรม โดยจะออกผลแห่งกรรมตามเวลา ล้วนเป็นบ่วงกรรมที่มาจากเจ้ากรรมนายเวร หากมีการชดใช้จึงจะหมดกรรม นอกจากนั้นอีกวิธีหนึ่งในปลดกรรม คือการขออโหสิกรรม ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาแนะนำว่ามี3สิ่งที่จะช่วยให้การขออโหสิกรรม เจ้ากรรมนายเวรได้ผลหยุดจองเวรอาฆาต ผู้คนมีเป็นโรคเวรโรคกรรมอยู่ ทำให้ชีวิตตกต่ำไร้ความเจริญ 3สิ่งนี้จะช่วยเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น 1. ต้องยอมรับว่าเคยทำผิด และสำนึกผิดแล้วในสิ่งที่ทำ ไม่มีเจ้าหนี้คนไหนให้อภัยลูกหนี้ที่ไม่ยอมรับผิด ลูกหนี้ปากแข็งหัวหมอกรังแต่จะโกรธมากขึ้นหนักกว่าเดิม 2. ต้องชดใช้ในสิ่งที่เขาต้องการ ในจำนวนที่เขาพอใจ ในเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นดวงจิตวิญญาณนั้น เขาต้องการบุญกุศลที่ทำให้เขามีความสุขขึ้นในภพภูมิ 3. ขอพึ่งบุญผู้มีอำนาจมีบุญมากกว่า ในทางดวงจิตวิญญาณในสามโลกนี้ ไม่มีใครเกินพระพุทธองค์ ทำบุญก็แล้ว อุทิศบุญก็แล้ว ขอขมาอโหสิกรรมก็แล้ว เจ้ากรรมนายเวรยังไม่ปล่อยเขาไม่รับ ขอให้อุทิศบุญแก่พระพุทธองค์ก่อน เพื่อเปิดทางบุญ ขอให้บุญบารมีขององค์ท่าน ช่วยให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมแก่เรา จากนั้นจึงอุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เพื่อบรรลุทุกผลกรรมที่ส่งผลอยู่ และกำลังจะมาถึง เช่นนี้จึงพูดได้ว่า หากอโหสิกรรมถูกวิธี ย่อมเปลี่ยนชีวิตที่แย่ๆอยู่ ให้ดีขึ้นเป็นลำดับ ขอบุญรักษา